สวัสดีครับ ใน EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง ผู้คนจะจดจำคุณตลอดไปเพราะ ห้า สิ่งที่จะพูดถึงต่อไปนี้นะครับ หลักการสำคัญที่สุดที่คุณจะต้องเข้าใจก่อนที่จะฟังคลิปนี้ให้จบก็คือ ไม่มีใครจดจำคุณได้ ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหรือไม่ก็ตาม ไม่มีใครจำได้ว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหรือไม่ ความสุขของคุณคือสมบัติส่วนตัวของคุณ มันเป็นเปลวไฟที่ลุกไหม้เพื่อให้หัวใจของคุณเองอบอุ่นเท่านั้น มันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เป็นของคุณเท่านั้น และการคาดหวังให้คนอื่นเก็บชีวิตที่มีความสุขของคุณเอาไว้ในความทรงจำของพวกเขานั้น ถือเป็นการเข้าใจผิดในการทำให้ชีวิตของคุณเป็นที่น่าจดจำ การพยายามที่จะแสดงความสุขส่วนตัว โดยหวังว่าจะได้รับความชื่นชมหรือว่าการรำลึกนึกถึงจากคนอื่น เป็นความพยายามที่สูญเปล่านะครับ และหลายคนอาจจะผิดหวังกับเรื่องนี้มาแล้วเป็นจำนวนมาก ความจริงก็คือผู้คนไม่ได้สนใจแค่ความสุขของคุณเท่านั้น พวกเขารู้สึกประทับใจว่าความสุขของคุณส่งผลต่อชีวิตของพวกเขาและคนอื่นอย่างไร หลายคนพบว่าตัวเองนั้นไม่เป็นที่ถูกคนอื่นสนใจหรือว่าเป็นที่จดจำเลย ทั้งๆที่พยายามที่จะแสดงตัวประกาศ หรือแม้แต่โอ้อวดอย่างจงใจว่าตัวเองมีความสุขมีความสมบูรณ์ในชีวิต โดยไม่ได้รู้และไม่เข้าใจเลยว่าแก่นแท้ของการถูกจดจำไม่ได้อยู่ที่การแสดงความสุขของตัวเอง แต่อยู่ที่การแบ่งปันความสุขออกไป เมื่อคุณมุ่งความสนใจไปที่การบอกหรือว่าประกาศความสุขส่วนตัวของคุณแต่เพียงอย่างเดียว คุณก็จะพลาดโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ความทรงจำที่มีความหมายกับคนอื่น การเป็นที่จดจำที่แท้จริงมาจากอิทธิพลเชิงบวกที่คุณมีต่อชีวิตของผู้คน ความเมตตาที่คุณมอบให้ และแสงสว่างที่คุณนำมาสู่โลกของพวกเขา ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเข้าใจว่าคุณค่าหลักของการถูกจดจำไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาความชื่นชมในความสุขของคุณ แต่พบในผลกระทบที่แท้จริงที่คุณสร้างต่อชีวิตของคนรอบตัวคุณนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ EP นี้ในรูปแบบของบทความเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำนะครับ ทางช่องก็ได้จัดทำมาให้แล้วในรูปแบบของไฟล์ PDF ที่คมชัดอ่านง่ายสบายตา ถ้าต้องการไปอ่านก็สามารถที่จะแจ้งขอรับได้ฟรีนะครับ รับฟังวิธีการได้ที่ตอนจบของคลิปนี้นะครับ หรือว่าจะอ่านวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ ห้า เหตุผลที่ผู้คนจะจดจำคุณได้ก็คือ ข้อ หนึ่ง ผู้คนจดจำคุณจากสิ่งที่คุณทำลงไป คำถามคือคุณทำอะไร การกระทำของคนเราบอกว่าเราเป็นใครมากกว่าแค่ความตั้งใจของเรา ทางเลือกที่เราเลือกและการกระทำที่เราทำก่อให้เกิดระลอกคลื่นที่แผ่ขยายออกไปไกลเกินกว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ลองพิจารณาพลังของสิ่งที่คุณทำ คุณทำอะไรเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของคนอื่นบ้าง คุณเคยอาสาสละเวลาเพื่อสิ่งที่สมควรทำหรือไม่ คุณยืนหยัดเพื่อคนที่ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้หรือไม่ หรือว่าเคยเป็นคนสนับสนุนและก็ให้กำลังใจคนอื่นอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ การกระทำเหล่านี้บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยและค่านิยมของคุณ สิ่งเหล่านี้คือเรื่องราวที่ผู้คนจะพูดต่อๆกันไป เล่าขานต่อๆกันไป กลายเป็นความทรงจำที่ยังคงอยู่ และเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณถูกนึกถึง การแสดงความเมตตา แต่ละช่วงเวลาของความกล้าหาญและความพยายามแต่ละครั้งเพื่อที่จะปรับปรุงชีวิตของคนอื่น ล้วนแต่ช่วยสร้างมรดกที่คงอยู่อย่างยั่งยืน โดยการมุ่งเน้นไปที่การกระทำเชิงบวก คุณไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตของคุณเองดีขึ้น แต่ยังส่งผลกระทบที่ยั่งยืนต่อคนรอบข้างด้วย การกระทำของคุณเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณเป็นใคร และคุณยืนหยัดเพื่ออะไร ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จะเป็นตัวกำหนดมรดกที่เรามอบไว้ให้กับโลกนี้ ดังนั้นจงมุ่งมั่นที่จะทำความดี ทำด้วยความซื่อสัตย์ และสร้างผลกระทบเชิงบวก สิ่งเหล่านี้คือการกระทำที่จะทำให้คุณเป็นที่จดจำไปอีกนานหลังจากที่คุณจากไปแล้ว ข้อสอง ผู้คนจะจดจำคุณจากสิ่งที่คุณเอาชนะ คำถามก็คือ คุณได้เอาชนะอะไร ความสำเร็จและเกียรติคุณถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงการเดินทางตลอดชีวิตของเรา สิ่งเหล่านั้นเป็นหลักฐานที่จับต้องได้ของการทำงานหนัก ความทุ่มเท และความอุตสาหะของเรา อย่างไรก็ตามคำว่าเอาชนะไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสถิติ ถ้วยรางวัล เหรียญรางวัล หรือว่าการยืนบนแท่นรับรางวัลเท่านั้น แต่มันเกี่ยวกับชัยชนะในตัวเอง และการที่ผู้คนยอมรับในความพยายามของเรา คุณได้ชัยชนะอะไรที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของคุณสู่ความเป็นเลิศ ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะในระดับมืออาชีพ ความสำเร็จส่วนตัว หรือแม้แต่ความเคารพและความชื่นชมจากเพื่อนร่วมงาน ชัยชนะเหล่านี้ได้รับการร่วมยินดีและเป็นที่จดจำ สิ่งเหล่านี้เน้นย้ำถึงอุปสรรคที่คุณเอาชนะ เป้าหมายที่คุณบรรลุ และการอุทิศตนที่คุณแสดงออกมา ชัยชนะแต่ละครั้งบอกเล่าเรื่องราวของความยืดหยุ่น ความมุ่งมั่น และความสำเร็จ แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องจำไว้ว่า การเดินทางสู่ชัยชนะเหล่านี้มีความสำคัญพอๆกับชัยชนะนั่นเอง การทำงานหนัก การอยู่ดึกดื่นเพื่อช่วยทีม หรือช่วยคนที่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณ การเสียสละความสุขและความสบายของตัวเองเพื่อทีม หรือคนที่มีความสามารถน้อยกว่าคุณ เป็นต้น สิ่งเหล่านี้คือองค์ประกอบที่ทำให้ชัยชนะแต่ละครั้งมีความหมาย ผู้คนไม่เพียงแต่จดจำชัยชนะเท่านั้น แต่ยังจดจำความพยายามและความทุ่มเทที่อยู่เบื้องหลังชัยชนะด้วย ดังนั้นจงมุ่งมั่นที่จะบรรลุผลสำเร็จแล้วก็คว้าชัยชนะ ไม่ใช่แค่เพื่อรางวัลที่จะได้รับ แต่เพื่อการเติบโตส่วนตัวและผลกระทบที่มีต่อคนอื่น เหล่านี้คือชัยชนะที่ผู้คนจะเฉลิมฉลองให้คุณและจดจำไปอีกนานหลังจากที่เวลาได้ผ่านไป ข้อ สาม ผู้คนจะจดจำคุณในสิ่งที่คุณสร้าง คำถามก็คือ คุณได้สร้างอะไร การสร้างสิ่งที่ยั่งยืนเป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการทิ้งมรดกที่ยั่งยืน คุณได้สร้างอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อโลกไว้บ้าง อาจจะเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างให้แก่คนอื่น สร้างผู้คนที่สนับสนุนคุณให้พวกเขาประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่สร้างครอบครัวที่คุณรักให้อบอุ่น การสร้างสิ่งที่ยั่งยืนสะท้อนถึงความทุ่มเท วิสัยทัศน์ และการทำงานหนักของคุณ ผลงานสร้างสรรค์เป็นสิ่งพิสูจน์ถึงชีวิตและความพยายามของคุณ มีอิทธิพลต่อคนอื่น และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อๆไป การสร้างคือการทิ้งส่วนหนึ่งของตัวคุณเองเอาไว้เบื้องหลัง ซึ่งเป็นมรดกที่ยังคงเติบโต และก็ส่งผลกระทบต่อคนอื่นหลังจากที่คุณได้จากไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการจากสถานที่นั้นไปยังสถานที่ใหม่ หรือว่าจากไปในบั้นปลายของชีวิต ดังนั้นจงมุ่งความสนใจไปที่การสร้างสิ่งที่มีความหมายและยั่งยืน เพราะนี่คือสิ่งที่จะทำให้การคงอยู่ของคุณในโลกนี้เป็นอมตะอย่างแท้จริง ข้อ สี่ ผู้คนจะจดจำคุณจากความสำเร็จที่คุณทำ คำถามก็คือ คุณประสบความสำเร็จอะไร ความสำเร็จเป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของคุณ มันแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท ทักษะความสามารถ และความวิริยะอุตสาหะของคุณ คุณประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตที่โดดเด่น ความสำเร็จไม่ได้หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น แต่ว่ามันยังเกี่ยวกับการที่คุณมีส่วนร่วมทำกับคนอื่น สังคมรอบตัวคุณ หรือว่าสังคมโดยรวมด้วย สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน การทำงานหนัก และอุปสรรคที่คุณฟันฝ่าไปได้ ความสำเร็จจะถูกจดจำ เพราะว่ามันเน้นย้ำการเดินทางของคุณ และช่วงเวลาสำคัญที่คุณสร้างความแตกต่าง จงมุ่งมั่นที่จะบรรลุผลสำเร็จไม่เพียงแต่เพื่อความพึงพอใจส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงผลกระทบที่อาจจะมีต่อคนอื่นด้วย นี่คือความสำเร็จที่ผู้คนจะจดจำและยินดีกับคุณ หลังจากที่คุณไม่อยู่ที่นั่นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในระหว่างที่คุณยังมีชีวิตอยู่ อย่างเช่น คุณย้ายที่อยู่ คุณย้ายงานหรือว่าเปลี่ยนสายอาชีพไปแล้ว หรือแม้แต่วันที่คุณไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว ข้อ ห้า ผู้คนจะจดจำคุณจากสิ่งที่คุณพิชิต คำถามก็คือ คุณพิชิตอะไรไปแล้ว การเอาชนะความท้าทายและการเอาชนะความทุกข์ยาก ถือเป็นแง่มุมที่สร้างแรงบันดาลใจมากที่สุดในเรื่องราวของคนแต่ละคน คุณได้พิชิตสิ่งใดที่แสดงถึงความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นของคุณ ชัยชนะที่คุณพิชิตได้ ไม่ใช่แค่การเอาชนะอุปสรรคภายนอกเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการต่อสู้ดิ้นรนภายในของคุณด้วย การเอาชนะความกลัว ความสงสัยในตัวเอง และความยากลำบาก เผยให้เห็นถึงบุคลิกและความมุ่งมั่นที่แท้จริงของคุณ ผู้คนจดจำคนที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย และเอาชนะมันได้ เพราะว่ามันให้ความหวังและแรงบันดาลใจแก่พวกเขา ในเวลาที่พวกเขาจะต้องต่อสู้ด้วยตัวเองบ้าง ด้วยการแบ่งปันเรื่องราวแห่งชัยชนะ คุณจะทิ้งมรดกแห่งความกล้าหาญและแรงบันดาลใจเอาไว้เบื้องหลัง นี่คือช่วงเวลาแห่งชัยชนะเมื่อทุกคนได้ยินเกี่ยวกับการเดินทางของคุณ คุณจะถูกจดจำและเคารพ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ และคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากจะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่า Ebook นะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF หรือว่า Ebook ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถขอสคริปต์ PDF ได้สูงสุดถึง สาม EP นะครับ จากทั้งหมดซึ่งมีตอนนี้มากกว่า สามร้อยยี่สิบ EP แล้วนะครับ จะเป็น EP ไหนก็ได้ในช่องนี้ คลิปสั้นคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก EP นะครับ โดยการแอดไลน์ at unlimited mindset นะครับ มีแอดด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือหมายเลข EP ที่คุณต้องการขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอด แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ PDF Ebook ของทุก EP ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกสมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท จะลงไฟล์ PDF ที่เป็นสคริปต์ของทุกคลิปหลังจากที่ลงคลิปแล้ว การเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีที่สอง ถ้าอยากให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ PDF และ Ebook ของคลิปทุกคลิปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ อัปเดตไฟล์ PDF และก็ Ebook ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่เช่นกันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีนะครับ สามารถสมัครได้ทาง ไลน์ at unlimited mindset นะครับ แจ้งความประสงค์มานะครับ แล้วก็ทีมงานจะบอกรายละเอียดให้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ